ต่อไปเป็นเทคนิคที่สองนะครับ เป็นเทคนิคที่เราก็จะเคลื่อน patellofemoral joint โดยดันที่หัวกระดูกสะบ้าจากด้านในออกมาทางด้านนอก เราเรียกว่า lateral gliding lateral gliding นะครับ เป็นการเคลื่อนไปตรงๆ ตรงท่านี้ถ้าเราอยู่นะ ถ้าตัวหมอหรือ therapist อยู่ด้านนอกนี้ก็อาจจะต้องขยับลงมาด้านล่างนะครับ แล้วใช้อุ้งมือที่อยู่ด้านในนะมือด้านนอกนี่ประคองขอบสะบ้าไว้ไม่ให้ดันไป ไปเกินกำหนดนะครับ แล้วใช้อุ้งมือในลักษณะนี้นะครับ กดค่อยๆกดลงไปอย่างนี้เห็นไหม ค่อยๆกดดันลงไปแล้วก็ให้ feel ความรู้สึกว่ามีแรงต้าน หรือมีเจ็บหรือไม่สังเกตถามคนไข้ด้วย ว่าขณะ เจ็บตรงไหนให้บอกนะครับ ตรงนี้เจ็บไหม เจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของ medial gliding ของ patellofemoral joint นะครับ ก็คือนะครับเห็นไหม เราสามารถ move เข้าไปได้ แล้วก็ไปที่ limit ของเขาไปที่สุด range of motion ของเขา นะครับ เราก็สามารถเลือกเทคนิค อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวพบกันต่อไป